สวัสดีครับ หลายคนครับ คงรู้ว่าพี่สาแกถูกเลขอีกแล้ว แมนครับ พี่สาแกถูกเลขอีกแล้วครับ ก็คือเลข อ่า เลขมงคลของร้านกาแฟเนาะ หนึ่งศูนย์เก้า พี่สาแกซื้อเลขหนึ่งศูนย์หก เลขมันออก หกศูนย์หก ครับ แกก็ได้สองตัวบนครับ คือศูนย์หก มื้อนี้ผมได้คุยกับเล่าครับ เล่าบอกว่า พี่คุยกบนามากันหลายปีแล้วได พี่มิได้บอกว่า พี่ไปหลวงปู่สวงบ่เคยเห็นหลวงปู่สวง แล้วได้ของดีจากหลวงปู่สวงมากบ่แบ่งปันกันเลยเนาะเพิ่นกับเพิ่งฮู้ตอนที่ว่าผมลงคลิปนั่นแหละครับ คือผมไม่ได้บอกใครเนาะว่าผมมีของดีหรือบ่ดีเนาะผมบ่ฮู้หรอกครับว่ามันจะดีหรือไม่ดี แต่ว่าผมแค่ลงเฉยๆครับ พี่สาครับ แกเป็นบุคคลที่ว่าแกซื้อเลขมหามงคล ไม่ใช่เลขมงคลนะ เป็นเลขมหามงคลร้านกาแฟครับ คือเลขหนึ่งศูนย์เก้า แกก็ถูกเลขแบบนั้นแหละครับ เรื่อยๆเรื่อยๆเลย พี่สาแกถูกเลขหนึ่งศูนย์หก สองรอบครับ ที่ว่าได้เงินห้าล้าน รอบแรกครับ แกได้แปดเก้าแสนครับ หนึ่งศูนย์หก รอบที่สองครับ แกซื้อหนึ่งศูนย์หกอีกรอบครับ แกได้สี่ห้าล้าน นั่นแหละที่ไปที่มาเลขมหามงคลของพี่สา แกก็ซื้อวนเวียนครับ ศูนย์หกเจ็ด หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์เก้า เก้าศูนย์เจ็ด แกก็ซื้อวนเวียนอยู่หัน แกก็ถูกอยู่ในนั้นแหละครับ แต่แกก็บอกว่าแกไม่เคยมาหาหลวงปู่สวง แล้วแกก็มาไหว้หลวงปู่สวงอยู่ที่วัด แล้วแกก็ขากลับ แกก็มาแวะร้านกาแฟ แกก็มากินกาแฟ หลังจากนั้นครับ กลับไปแกก็ไปฝันว่าแกมากินละ มีกินกาแฟอยู่ในร้าน แกก็ซื้อเลขร้านกาแฟครับ งวดนั้นคือหนึ่งศูนย์หกนั่นแหละ มันก็ออก หนึ่งศูนย์หก ครับ แต่จริงๆแล้วกาแฟมันเป็นหนึ่งศูนย์เก้า เฮ็ดได้โชค แต่มื้อนี้ผมคุยกับพี่สา พี่สาแกก็บอกความฝันให้ผมฟัง ก่อนที่จะเข้าเรื่องตุ้มมหามงคล ฝันพี่สาครับ แกบอกว่า ผีครับ ยื่นเลขให้พี่สาในความฝันบ่ฮู้ดอกว่าเป็นความฝันแบบไหน ผีมาจากไสไม่รู้ แต่ว่าผีน่ะ ยื่นเลขให้พี่สาคือเลขหนึ่งแปดเก้า มิดเดียวเลยครับ หนึ่งแปดเก้า แต่ว่าพี่สาครับ แกบอกว่าถ้าเป็นผีมันอาจจะเป็นศูนย์แปดเก้าก็ได้ เพิ่นพยายามหลอกความฝันให้ผมฟังสั้นๆ แล้วก็พยายามจะพูดกับผมเกี่ยวกับตุ้มมหามงคล นั่นแหละครับ ความฝันของพี่สา แกฝันว่าผีน่ะยื่นเลขให้หนึ่งแปดเก้า แต่พี่สาคิดว่าถ้าเป็นผีก็น่าจะเป็นศูนย์แปด ศูนย์แปดเก้า หรือจะเป็นเจ็ดแปดเก้าก็ได้นะครับ ลองดูนี่คือความฝัน เพิ่นบอกกับผมว่าเพิ่นเนี่ยคุยกับกบนาเนี่ยมาหลายปีแล้วนะ กบนามีของดีก็คือบ่บอกแน่ ผมก็คือไม่ได้บอกนะว่าผมมีของดีหรือไม่ดี แต่พี่สาแกเห็นในคลิป แกก็เลย อยากบูชาจริงๆแล้วคือผมตั้งใจจะ เอาของมงคลเนี่ย ให้กับคนที่เล่าความฝันให้ผมฟังฟรีๆนะครับเพื่อเป็นน้ำใจ สำหรับคนที่เล่าความฝันให้ผมฟังนะครับผมตั้งใจจะมอบให้กับทุกคนนอกเหนือจากที่ว่าแจกยี่สิบท่านนะครับ ผมเตรียมของจะมอบให้กับทุกคนที่เล่าฝันให้ผมฟังคือ ตุ้มมหามงคล จะให้ฟรีๆ แต่มันแปลกตรงไหนคุณผู้ชมครับ ทุกคนไม่รับของผมสักคนเลย รังเกียจผมเพราะนั้นว่าถึงไม่รับแต่ทุกคนกลับบอกว่า อยากได้มาก แต่จะขอบูชากับกบนา ทุกคนเลยครับ ผมบูหูนะว่าด้วยเหตุผลอะไรถึงไม่รับฟรี ผมคิดได้คำเดียวครับว่า ผมเคย จะ เอาเงินให้แต่ละคนครับที่ว่าเล่าความฝันอะไรให้ผมฟัง รู้ไหมครับว่าอะไรแกบอกว่า แกถูกเลขเนี่ยได้มากกว่ากบนาจะให้อีก ผมก็ว่า อึ้งเลยจริงๆแล้วคือแกบอกว่าอะไรรู้ไหมครับคือเนี่ยแกตั้งใจจะเล่าความฝันเพื่อให้เป็นแนวทางเพื่อให้ทุกคนได้เอาไปเสี่ยงโชค ไม่ได้ต้องการให้ได้เงินจากใครสักคน เห็นไหมครับ จริงๆแล้วถ้าหากว่าหลายๆคนครับถ้าหากว่าต้องการเงินนะอย่างเช่นว่าทุกคน อย่างเช่นว่าเฮียตีครับถ้าหากว่าต้องต้องการเงินเนาะเราบอกเลขวงในมาถ้าใครถูกเลขถูกหวยถูกเบอร์โอนเงินไปให้เฮียตีหน่อยนะครับถ้าทุกคนครับ ถ้าเขาต้องการเงิน เขาต้องการไปแหละครับแต่นี่คือไม่มีใครต้องการเงินจากใครสักคนเลย คือเขาอยากเอาแนวทางตัวเลขมาเล่าให้ทุกคนได้พิจารณาเป็นแนวทางเฉยๆครับถ้าหากว่าถูกก็เป็นโชคเป็นลาภของเขาแต่ถ้าไม่ถูกก็ถือว่าเป็นดวงเป็นวาสนาของเขาเหมือนกัน เราไม่สามารถไปเอาเงินใครได้ นี่คือเป็นคำพูดของแต่ละคนครับแต่ละคนถ้าเอาความฝันมาเล่าให้ผมฟังเนี่ยทุกคนออกปากหมดเลยครับว่า เอามาเล่าเพื่อให้เป็นแนวทาง ถ้าทุกคนถูกก็ดีใจนำแต่ถ้าทุกคนไม่ถูกก็จะว่ากันเด้อ คือเขาไม่ต้องการอะไรครับต้องการแค่แบ่งปันความฝันเฉยๆครับ นั่นแหละคือความประสงค์ของแต่ละคนครับเขาก็เลยบ่ต้องการรับเงินแม้กระทั่งตัวผมเนี่ยเอามาเล่าต่อก็ไม่ตังต้องไม่ต้องการเอาเงิน ผมตั้งใจอยากจะให้เป็นคำตอบแทนและก็เป็นคำขอบคุณที่ว่าหาแนวทางมาให้ผมเล่าความฝันผมก็เลยอยากจะให้ตุ้มมงคลแต่ละคนไป ทุกคนกลับไม่อยากได้ ทุกคนกลับอยากบูชากับกับกบนา เพราะว่าเราบอกว่า ซอยซอยกบนาซอยกบนา ผมกราบขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ว่าซอยเมตตากบนานะครับเนาะ หนึ่งทั้งเอาแนวทางความฝันมาเล่าให้ผมฟัง เนี่ย สอง บ่รับเงินจากผมที่ว่าผมจะโอนให้ค่าค่าฝันบ่รับ สามผมมีของมอบให้เป็นสินน้ำใจตอบแทนที่ว่าเล่าความฝันให้ผมฟัง ตุ้มมหามงคล ก็ไม่รับ แต่กลับจะอุดหนุนกับผมแทน ผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ขอให้ของมงคลนี่เอาไปให้ได้มีโชคมีลาภ บ่ว่าแต่โชคลาภครับให้มีโชคอย่างอื่นให้มีอย่างอื่นสิ่งดีเข้ามาสาธุขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ บอกไปมากกับน้ำตาเสียไหลครับ ต้องขออภัยครับตอนนี้ผมบอกอยู่เนี่ย ฝนตก ฝนตกแรงมาก แต่ว่าผมก็จะพยายามพูดให้แรงๆพูดให้ดังๆครับเพื่อแข่งกับเสียงฝนถึงผมจะแฝบถึงผมสิแฝแฝมถึงผมจะแพ้ฝนแต่เสียงผมก็อาจสิดังอยู่ในนึงจักบอกยังไงความฝันกับมีสนานครับมีแค่นั้นเองก็ลองจดไว้ครับเปรียบเทียบไว้เป็นแนวทาง ช่วงนี้ผมก็ต้องขออภัยนะครับว่าเล่าความฝันแล้วอาจจะพูดความฝันช้าอาจจะพูดความฝันแค่นิดเดียว แต่ว่าผมกับเขาเรื่องตุ่มมหามงคลหลายเพราะว่าแต่ละคนครับตอนนี้ครับเพิ่นพากันไปโฮมตุ้มโฮมตุ่มหลายกว่า บัดพ่อบอกความฝันล่ะบอกความฝันให้ผมฟังสั้นๆแค่นั้นเอง พี่สาแกก็ช่วย อุดหนุนและก็เช่า ตุ้มมหามงคลกับผมไป สามตุ้มครับ กะราคาก็ไม่เกี่ยงนะครับเนาะราคาบ่อยล้านนะครับบ่แม่นราคาหลักพันประมาณนะครับราคาแค่หลักร้อยแต่คุณค่าครับผมบอกเลยหลักล้านผมไม่ได้คุยได้ผมไม่ได้อะไรคือผมแค่พูดตามความจริงเฉยๆครับว่า คนเฮาอ่ะ ศรัทธาอะไรก็ศรัทธาได้ครับแต่อย่าลืมศรัทธาตัวเองนะครับ เฮาอย่าลืมศรัทธาเจ้าของครับว่าเราต้องทำได้ เราต้องเชื่อว่าสักวันมันต้องเป็นของเราผมเข้าใจกับคนที่ทำมาหากินนะครับช่วงนี้ค้าขายทำมาค้าขายยากมากผมเข้าใจเลยเศรษฐกิจช่วงนี้แย่จริงๆแต่ก็อยากเป็นหนึ่งหนึ่งเหตุผลหนึ่งส่วนร่วมที่อยากให้ทุกคนก้าวผ่านข้ามช่วงนี้ไปได้ครับเฮาต้องสู้ครับแล้วก็ให้หลวงปู่สวงช่วยด้วย เรากับสิว่าเกี่ยวยังกับกู้เนาะเขาสิว่า <laughs> ผมเองครับเนี่ยผมถือมาห้าปีก็พอลืมตาอ้าปากได้อาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆช่วยผลักดันนะครับเนาะขอให้ทุกคนครับโชคดีติดต่อสอบถามทางไลน์ได้นะครับ